สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแววมณี บ้งเวียง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอประเภทของพลาสติก เจ็ด ประเภท รายวิชาเคมี เสนอคุณครูณัฐินีดนตรีค่ะ ประเภทที่หนึ่ง พี อี ที อี โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต คุณสมบัติ เป็นพลาสติกพอลิเมอร์ใสเนื้อเหนียว มีความทนทานต่อแรงกระแทก และมีคุณสมบัติในการป้องกันการแพร่ก๊าซได้ดี ประโยชน์ นำมาใช้ในการผลิตขวดเครื่องดื่มที่ไม่ได้บรรจุแอลกอฮอล์ เช่น ขวดน้ำดื่มและขวดน้ำมันพืช สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขหนึ่งค่ะ ประเภทที่สอง เอช ดี พี อี โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง คุณสมบัติ พลาสติกชนิดนี้มีความหนาแน่นสูง ทำให้แข็งแรง แต่โปร่งแสงน้อยกว่าโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ ทนกรดและด่าง ทั้งยังป้องกันการแพร่ผ่านของความชื้นได้ดี ประโยชน์ นำมาใช้ในการผลิตขวดนม ขวดเครื่องสำอาง ถุงพลาสติก ถังขยะ ถังบรรจุสารเคมี เช่น ถังน้ำมันรถ สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขสองค่ะ ประเภทที่สาม พี วี ซี โพลีไวนิลคลอไรด์ คุณสมบัติ เป็นสารที่มีความแข็งแรงมาก ไอน้ำและอากาศซึมผ่านได้พอสมควร แต่ป้องกันไขมันได้ดี ประโยชน์ นำมาใช้ในการผลิตท่อประปา หนังเทียม ฉนวนหุ้มไฟฟ้า ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขสามค่ะ ประเภทที่สี่ แอล ดี พี อี โพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ คุณสมบัติ เป็นพลาสติกโปร่งแสงที่มีปริมาณสูง แต่มีความหนาแน่นต่ำ ประโยชน์ นำไปใช้ในการผลิตถุงบรรจุอาหารแช่แข็ง แผ่นฟิล์ม ถุงใส่ของ และสายหุ้มทองแดง สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขสี่ค่ะ ประเภทที่ห้า พี พี โพลีพรูพิลีน คุณสมบัติ เป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาสุด แต่มีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทก และความร้อนสูง ประโยชน์ นำไปใช้ในการผลิตฉนวนไฟฟ้า บานพับ ฝาขวด ภาชนะบรรจุอาหาร ถุงร้อน และหลอดดูด สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขห้าค่ะ ประเภทที่หก พี เอส โพลีสไตรีน คุณสมบัติ เป็นพลาสติกที่มีความโปร่งใส เปราะบาง แต่ทนต่อกรดและด่าง ผลิตเป็นรูปต่างๆได้ง่าย ไอน้ำและอากาศซึมผ่านได้พอสมควร ประโยชน์ นำมาผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้า และผลิตอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ถ้วย จาน และกล่องโฟม สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขหกค่ะ ประเภทที่เจ็ด โอ ที เอช อี อาร์ คุณสมบัติ พลาสติกชนิดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่หกชนิดแรก เช่น โพลีคาร์บอเนต เป็นพลาสติกโปร่งใส มีความแข็งแรง ทนต่อความร้อน กรด และแรงกระแทกได้ดี ประโยชน์ นำมาใช้ในการผลิตปากกา ขวดนมเด็ก หมวกนิรภัย ไฟจราจร ป้ายโฆษณา สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลขเจ็ดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ